นายนิติพัฒน์ลีลาเลิศแล้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในการ kick off ค่ะมาตรการองค์กรห่วงใยขับขี่มีวินัย สวมหมวกนิรภัย 100% ค่ะ โดยมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมพิธี สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะได้แจ้งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดหรือว่าสปท.ค่ะให้จัดกิจกรรมรณรงค์สร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับการใช้ทางม้าลายภายใต้หัวข้อทางม้าลายปลอดภัยวินัยดีและให้กำหนดการเปิดตัวกิจกรรมดังกล่าวพร้อมกันทั่วประเทศค่ะซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดไปยังห้องประชุมรัตนโกสินทร์และลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะและสปท.อำเภอทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะจัดให้มีพิธีลงนามความร่วมมือค่ะส่งเสริมมาตรการองค์กรต้นแบบเพื่อความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกล่าวปฏิญาณตนเป็นพลังแผ่นดินในการขับเคลื่อนงานความปลอดภัยทางถนนและพิธีมอบธงสัญลักษณ์ความปลอดภัยในทางม้าลายพร้อมรับมอบป้ายสถานประกอบการต้นแบบตามโครงการสานพลังมาตรการองค์กรต้นแบบเพื่อความปลอดภัยทางถนนในสถานประกอบการจังหวัดอุดรธานีค่ะ
องค์กรห่วงใยขับขี่มีวินัยข้าพเจ้านี้ จะเป็นพลังของแผ่นดิน
ร่วมใจ ปฏิบัติงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
และแก่ประชา